ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่อรัญญประเทศสระแก้วนะครับ ได้งานจากแอปโบมาในราคาพันเอ่อสองพันห้าร้อยบาทนะครับ จากการเดี่ยวลูกค้ามา โอเค เดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาทุกคนมา ลองกินอาหาร ในประเทศเพื่อนบ้านกันนะครับ อาหารก็จะค่อนข้างเหมือนประเทศไทยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมเคยมาทีหนึ่งละ จากแอปนี่แหละ แล้วก็มีอาหารหลาย ๆ ชนิดเลยที่แบบ มันอร่อยอะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมากินนะ อันนี้มันก็ยังอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยอยู่นะครับ เอ่อ อันละกี่บาทครับ
อันละห้าบาท
เอาสิบอันครับ มันเรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้
เปียทอดพี่
ปอเปี๊ยะ ครับ
มาส่งออก ถูกแล้วน้องเมียนออกจากถูกห้าบาท มาส่งไปสู้
อันเท่าไหร่ครับ เอาสองอันครับ หมูพะโล้ข้าวใช่ไหมครับ เอาเท่าไหร่ครับ เอากล่องหนึ่งครับ เมื่อสักครู่ที่ทุกคนเห็นนะครับ มันจะเป็นปอเปี๊ยะชิ้นแรกมันจะเป็นปอเปี๊ยะแล้วก็กินกับน้ำยำซึ่งคล้ายๆส้มตำครับ มีเส้นมะละกอ ไอ้ร้านเนี่ยผมมาซื้อสองครั้งแล้ว เส้นมะละกอเขาอะอร่อยมากทุกคน เดี๋ยว ผมจะไปหาอีกร้านหนึ่งที่มันค่อนข้างน่ากิน ส่วนอย่างที่สองอ่ะก็เหมือนเดิมครับกุ้ยช่ายทอดปอเปี๊ยะทอดอะไรประมาณนี้ อันที่สามมันจะเป็น เอ่อ เป็นเหมือนข้าวหมูพะโล้อะไรเงี้ยครับทุกคนแต่เขาคนขายเนี่ยทุกคนนะพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย ซึ่งมองแล้วไม่ไม่น่าใช่คนไทย เนี่ยอันนี้ทุกคนมันอร่อยมันจะเป็นคล้ายๆกับ meatball ครับ คล้ายๆกับ meatball แล้วกินกับพวกแบบขนมปังอะไรเงี้ยร้านแบบนี้ค่อนข้างเยอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยววนกลับมาซื้อ อันเนี้ยผมจะพาทุกคนไปอีกร้านหนึ่งซึ่งมันจะเป็นขนมปัง meatball ซึ่งมันน่ากินมันแบบ มันดูสะอาดกว่าครับทุกคน อ่านี่ครับ เป็นขนมปังหมูยอ ขนมปังหมูผัดนมสด ปลากระป๋องมายองเนส เป็นขนมปังปาเต้ใช่ไหมครับ อื ม อันไหนอร่อย
มีใครดี
รวมมิตรเอารวมมิตร
เอากี่อันคะ
เอาหนึ่งอันครับ ก็จะมี หมูยอ หมูยอที่เป็นหนังแล้วก็เป็นเอ่อ น่าจะเป็น หมูพะโล้ ขนมปังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ร้านเนี้ยจะเป็นร้านที่ค่อนข้าง น่ากินที่สุดใน ในตลาด ก็คือจะคล้ายๆเป็นซับเวย์นะครับ นั้นน่าจะเป็นหมูสับ นี่ผมใส่ไส้รวมมิตรไปนะครับ น่ากินมาก เอ่อมันคืออะไรครับ อันนี้ โดนัท ขายกี่บาท อันเท่าไหร่ เอาอันนี้สองอัน และอันบนล่ะครับ สามอันยี่สิบ เอา อืม อันนี้สองอัน แล้วก็ ค้าค้ากันได้ไหมอ่ะ อยากลองกินหมดเลยอ่ะ โอเค เอาเนี่ยสามอัน โอเคทุกคนต่อไปผมก็จะไปหาที่นั่งกินนะครับ อันนี้ก็คือชีวิตของคนขับแจ๊บคาราโบนะครับ ที่ เป็นอยู่ในทุกๆวัน โอเค ก็คือวันนี้ก็คือพิเศษหน่อย เราได้มาต่างจังหวัดครับ โอเค สำหรับทริปนี้นะครับ ค่าโดยสารที่ผมได้ก็คือขาเดียวก็คือ สองพันห้าร้อย บาท ส่วนขากลับเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้มีผู้โดยสารนะครับ เพราะว่าที่ปอยเปตนะครับ จะไม่มีทั้งแอป Grab แล้วก็ Bolt นะครับ จะ จะไม่สามารถเปิดรับงานได้ ซึ่งปกติแล้วคนที่เรียกแท็กซี่ที่เนี่ยครับ เขาก็จะมีเหมือนคิวงานของเขา เราก็ต้องไปติดต่ออะไรเงี้ยครับ แต่ผมดูแลคิวเยอะ ผมก็จะตีเป่ากลับกรุงเทพแล้วก็จะไปขับเพิ่มเลย อ่า ส่วนใหญ่คนเขาก็จะเป็น นั่งเป็นรถทัวร์กันครับ รถมินิบัสอะครับผมราคาก็จะถูกกว่าย่อมเยา โอเค อ่า ทุกคน อันนี้มันก็จะเป็น ปอเปี๊ยะนะครับ ซึ่งกินกับ น้ำยำ ซึ่งเป็นแบบคล้ายๆแบบส้มตำ เขาจะใส่ถุงแบบนี้มาให้ถุงหูหิ้ว จริงๆแล้วร้านเนี่ยผมเคยกินอร่อยมาก คือตัวน้ำยำเขาเนี่ยจะเด็ด แล้วเวลาเรากินเนี่ย เราจะเอาปอเปี๊ยะเนี่ยจิ้มเข้าไป แล้วก็ที่ซื้อมานะครับ มันก็จะเป็นหมูพะโล้ เป็นปอเปี๊ยะซึ่งอันเนี้ยเขาจะใส่ซอสพริกมาด้วย แล้วก็ น้ำเขาอะครับ เขาจะให้มาค่อนข้างเยอะ มันจะเป็นแบบ เหลวๆหน่อย อันนี้ เอ่อขนมปังปาเต้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมใส่เป็นสั่งเป็น รวมมิตรทุกอย่างมานะครับ ร้านเนี้ยจะให้ น้ำยำมาเหมือนกัน อันนี้ก็หกสิบบาท อันนี้ขนม สามสิบบาท อันนี้ห้าสิบบาท อันเนี้ยชิ้นละห้าบาท อันเนี้ยหกสิบบาท อันเนี้ยสามสิบบาท ขออนุญาตกินนะครับ